สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวทางหวยลาวซุปเปอร์งวดประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2565 มาฝากกันค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางหวยลาวซุปเปอร์วันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแนวทางของเราได้ให้เข้าเป้ามาหลายงวดแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของเราอยู่นะคะ ก็จะทราบดีเนาะว่าแนวทางของเราค่อนข้างที่จะแม่นมากๆนะคะ และเรานะคะก็ยังมีกลุ่ม VIP นะคะ หรือว่ากลุ่มแนวทางนะคะ ที่มีเลขเด็ดนะคะ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันทุกวันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เรามีแนวทางหวยลาวซุปเปอร์เด็ดๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันค่ะ จะมีเลขอะไรกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แนวทางหวยลาวซุปเปอร์งวดประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2565 เลขตารางมีหมายเลข 2 3 7 9 5 8 ค่ะ เด่นหมายเลข 2 รองหมายเลข 8 จับคู่ 2 ตัวเด่นมีหมายเลข 23 25 29 08 83 78 ค่ะ จับคู่ 3 ตัวเด่นมีหมายเลข 378 237 085 582 ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถนำเลขที่ชอบในตารางมาจับคู่วินกันได้เลยนะคะ แนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางจากการวิเคราะห์หวยลาวซุปเปอร์นะคะ ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ยังไงขอให้ทุกคนมีสติในการเลือกซื้อกันด้วยนะคะ และถ้าหากท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP นะคะ ที่เรามีแนวทางเด็ดๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทุกวันก่อนใครแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาล หวยมาเลหวยฮานอย หวยหุ้น หวยลาวนะคะ เรามีครบจบที่เดียวเลยนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แนวทางเด็ดๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ